สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมากๆที่เกี่ยวข้องกับข้าวอาหารที่อยู่คู่คนไทยมานานแสนนานหลายคนอาจคิดว่าข้าวคือของธรรมดากินทุกวันไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่คุณรู้ไหมว่าแค่การปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในการกินข้าวแต่ละวันก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงมหาศาลต่อสุขภาพได้โดยเฉพาะเรื่องน้ำตาลในเลือดระบบขับถ่ายและภูมิคุ้มกัน ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยง่ายน้ำหนักขึ้นหรือค่าน้ำตาลเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่อยากพึ่งยาเพิ่มขึ้นคุณมาถูกทางแล้ว ข้าวเพราะในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเคล็ดลับง่ายๆที่คุณทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมไม่ต้องพึ่งสูตรลดน้ำหนักแพงๆแต่ใช้เพียงข้าวจานเดิมของคุณกับเคล็ดลับสามข้อที่คนไทยไม่ค่อยรู้ทั้งการเติมธัญพืชดีๆเครื่องเทศโบราณที่ทรงพลังและการเปลี่ยนวิธีหุงข้าวนิดเดียวแต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง เราไม่ได้พูดถึงการอดอาหารหรือการตัดข้าวออกจากชีวิตแต่เป็นการทำให้ข้าวที่คุณรักกลายเป็นเพื่อนที่ช่วยคุณดูแลสุขภาพได้จริงไม่ว่าคุณจะอายุ ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีเคล็ดลับนี้ทำง่ายปลอดภัยและเห็นผลชัดเจนพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมไปเรียนรู้เคล็ดลับสุขภาพดีจากข้าวจานเดิมกันเลยค่ะ ใช่ค่ะนี่คือพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่หลายคนมักมองข้ามไปโดยไม่คิดอะไรเลย แต่จริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายของคุณตอบสนองต่อข้าวได้แบบเงียบๆฉันเข้าใจนะว่าคุณอาจกำลังคิดอยู่ฉันล้างข้าวหุงข้าวแบบนี้มาตลอดชีวิตแล้วจะต้องเปลี่ยนไปทำใหม่ของเดิมก็ดีอยู่แล้วแต่นี่คือความจริงที่น่าประหลาดใจข้าวที่ไม่ได้แช่น้ำอาจขัดขวางไม่ให้ร่างกายของคุณดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นที่สุดเมื่ออายุมากขึ้น ข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวหรือข้าวกล้องจะมีกรดไฟติกอยู่ในชั้นนอกของเมล็ด ซึ่งกรดนี้พบได้ตามธรรมชาติแต่กลับทำหน้าที่เหมือนขโมยตัวน้อยในระบบย่อยอาหารมันจะไปจับกับแร่ธาตุสำคัญอย่างแคลเซียมสังกะสีและเหล็กแล้ว ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ยากขึ้น สำหรับผู้สูงวัยที่อาจต้องเผชิญกับภาวะกระดูกบางอ่อนเพลียหรือภูมิคุ้มกันต่ำเรื่องนี้สำคัญกว่าที่คิดแต่ข่าวดีก็คือเพียงแค่แช่ข้าวก่อนหุงเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายของเราทำกันก็จะช่วยลดกรดไฟติก และทำให้สารอาหารสำคัญดูดซึมได้ดีขึ้น ยังมีข้อดีอีกอย่างคือทำให้ข้าวย่อยง่ายขึ้นหลายท่านที่ฉันเคยให้คำปรึกษามักบ่นว่ากินข้าวแล้วท้องอืดมีลมในท้องหรือรู้สึกแน่นเกินไปหลังอาหารแต่พอเริ่มแช่ข้าวก่อนหุงทุกมื้อก็ดูเบาสบายย่อยง่ายขึ้นวิธีทำก็ง่ายหลังล้างข้าวให้สะอาดใส่น้ำอุ่นแล้วแช่ไว้ สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนหุง ช่วยให้เมล็ดข้าวนุ่มขึ้นดูดซึมน้ำและสลายสารที่ย่อยยากถ้าไม่มีเวลามากแช่แค่ สามสิบ นาทีก็ยังได้ผลแต่ระวังอย่าแช่นานเกิน สาม ชั่วโมงโดยเฉพาะถ้าอากาศร้อนเพราะเชื้อแบคทีเรียจะเติบโตจนข้าวเสียได้มีคุณป้าสมจิตอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเดินเก่งแต่ท้องไส้ไม่ดีลองแช่ข้าวก่อนหุง แค่ไม่กี่สัปดาห์การแน่นท้องหลังอาหารของเธอก็แทบหายไปเลยเธอเรียกมันว่าปาฏิหาริย์เล็กๆของฉันเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมากไม่ต้องกินยาไม่ต้องซื้ออุปกรณ์พิเศษ ใช้แค่น้ำเวลาและตั้งใจดูแลตัวเองผลลัพธ์ที่ได้คือระบบย่อยดีขึ้นดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้นและมีพลังงานหลังอาหารมากขึ้นลองทำดูนะคะถ้าคุณเคยทำอยู่แล้วแวะมาเล่าประสบการณ์ในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟังด้วย แต่ถ้ายังไม่เคยลองอะไรทำให้คุณยังลังเลอยู่ ถ้าคิดว่าวิธีนี้ง่ายแล้ว รอฟังเคล็ดลับที่สองที่แค่ใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนลงในข้าวจะเปลี่ยนระดับน้ำตาลในเลือดคุณได้แบบคาดไม่ถึงไปต่อกันเลยเคล็ดลับสุดเซอร์ไพรส์อีกข้อที่ทำกับข้าวได้ง่ายๆคือเติมน้ำส้มสายชูเล็กน้อย ใช่ค่ะอาจฟังดูแปลก น้ำส้มสายชูในข้าวหลายคนอาจคิดว่าจะกินได้เหรอแต่ขอฟังฉันสักนิดเพราะแค่ช้อนเดียวของน้ำส้มสายชูที่ถูกชนิดจะเปลี่ยนแปลงทั้งระดับน้ำตาลการย่อยอาหารและพลังงานหลังมื้อข้าวของคุณได้จริงมาดูว่าเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้น น้ำส้มสายชูโดยเฉพาะชนิดหมักธรรมชาติเช่นแอปเปิลไซเดอร์มีกรดอะซิติกสารตัวนี้จะช่วยชะลอการย่อยและดูดซึมคาร์โบไฮเดรตในร่างกายทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งหลังอาหารซึ่งสำคัญมากสำหรับคนอายุเกิน หกสิบ ปีที่ร่างกายไวกับน้ำตาลเป็นพิเศษ ถ้าคุณต้องควบคุมน้ำตาลหรือเป็นเบาหวานวิธีนี้เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆมีงานวิจัยใหญ่ จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินพบว่าการเติมน้ำส้มสายชูในข้าวช่วยลดดัชนีน้ำตาลลงได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยสูงก็กลายเป็นระดับที่สมดุลขึ้น ฉันนึกถึงคุณลุงประเสริฐอายุเกือบ เจ็ดสิบ ปีเป็นเบาหวานระยะเริ่มต้นเบื่อที่กินข้าวแล้วเหนื่อยตลอดลองเติมน้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติหนึ่งช้อนโต๊ะในน้ำตอนหุงข้าวแค่สองเดือนน้ำตาลตอนเช้าก็เริ่มคงที่รู้สึกเบาตัวโปร่งใสควบคุมตัวเองได้มากขึ้น วิธีทำก็ง่ายมากตอนจะเติมน้ำลงหม้อหุงข้าวแค่ใส่น้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติเช่นแอปเปิลไซเดอร์หนึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้นเองข้าวจะไม่เปรี้ยวรับรองหลายคนบอกว่าข้าวหอมขึ้นด้วยที่สำคัญคือต้องเป็นน้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติเท่านั้นของสังเคราะห์หรือแต่งกลิ่นไม่มีประโยชน์แถมอาจระคายเคืองท้อง ถ้าคุณมีปัญหาท้องไส้ง่ายหรือไม่เคยลองเริ่มจากครึ่งช้อนดูก่อนเคล็ดลับนี้ง่ายมากแต่ได้ผลดีถ้าทำสม่ำเสมอ และที่สำคัญมันไม่ใช่ยาไม่ใช่ข้อจำกัดแค่ให้ร่างกายได้ช่วยตัวเองแบบธรรมชาติจริงๆไปต่อกันเลยกับเคล็ดลับอีกข้อที่คุณคาดไม่ถึงข้าวโอ๊ตถ้าเติมลงไปในข้าวสัดส่วนที่พอดีจะช่วยทั้งหัวใจและน้ำตาลในเลือดฟังให้ดีนะคะวิธีนี้คนไทยไม่ค่อยรู้ คือการผสมข้าวโอ๊ตนิดเดียวลงในข้าวใช่ค่ะข้าวโอ๊ตคุณคงรู้ว่าดีต่อหัวใจคอเลสเตอรอลและระบบย่อยแต่น่าสนใจที่แค่ผสมนิดเดียวลงไปก็ช่วยให้ร่างกายจัดการน้ำตาลดีขึ้นทำความสะอาดหลอดเลือดได้ในระยะยาวมาดูกันว่าทำไม ข้าวโอ๊ตมีใยอาหารแบบละลายน้ำที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนเวลาเรากินเข้าไปมันจะเหมือนฟองน้ำอ่อนๆในลำไส้ช่วยดูดซับคอเลสเตอรอลชะลอการย่อยลดระดับน้ำตาลหลังอาหารสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นไขมันสูงเบาหวานหรือความดันวิธีนี้ดีมาก งานวิจัยจากสถาบันสุขภาพชาติของสหรัฐพบว่าผสมข้าวโอ๊ตเล็กน้อยในข้าวช่วยลดระดับน้ำตาลหลังอาหารได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเคล็ดลับคือสัดส่วนต้องพอดีเราเรียกว่าอัตราทองคำ ถ้าหุงข้าวหนึ่งถ้วยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ให้เติมข้าวโอ๊ตแห้งหนึ่งถึงหนึ่ง ห้าช้อนชาคิดเป็น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณทั้งหมดแค่นี้ก็ได้ประโยชน์โดยไม่หนักท้องถ้าเติมมากไปแม้ข้าวโอ๊ตจะดีแต่ในมื้อเดียวเยอะๆสำหรับผู้สูงอายุอาจทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อหนักท้องได้ สมดุลที่อ่อนโยนเป็นหัวใจสำคัญใช้ทีละน้อยทุกวันจะช่วยให้ระบบย่อยดีขึ้นควบคุมคอเลสเตอรอลและมีพลังงานหลังอาหารมากขึ้นฉันเคยเห็นคนที่ทำแล้วได้ผลจริงคุณป้าสุนันทาอายุ เจ็ดสิบห้า ปีต้องควบคุมทั้งคอเลสเตอรอลและเบาหวานพอเริ่มใช้วิธีนี้ เธอเพียงแค่ผสมข้าวโอ๊ตหนึ่งช้อนชาลงในข้าวสวยที่กินทุกวันหลังจากผ่านไปสามเดือน ผลตรวจสุขภาพของเธอก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดที่สำคัญเธอรู้สึกสดชื่นเบาสบายสมองปลอดโปร่งและมั่นใจมากกว่าเดิมขอเตือนอย่างอ่อนโยนถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับไตควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มไฟเบอร์หรือธัญพืชในอาหารเพราะร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตอนนี้เมื่อเราปรับวิธีกินข้าวให้ช่วยควบคุมน้ำตาลและคอเลสเตอรอลได้แล้วลองมาดูเครื่องเทศสีทองที่คนไทยใช้กันมานานหลายร้อยปีซึ่งอาจช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้นแบบธรรมชาติสิ่งต่อไปนี้คือเคล็ดลับจากเครื่องเทศสีทองนั่นคือขมิ้นคุณอาจคุ้นเคยกับขมิ้นในแกงหรือชาร้อน แต่รู้หรือไม่ว่าแค่เติมขมิ้นนิดเดียวลงในข้าวสวยก็สามารถช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นและลดการอักเสบทั่วร่างกายได้สารสำคัญในขมิ้นเรียกว่าเคอร์คูมินซึ่งนักวิจัยศึกษากันมานานถึงสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือเคอร์คูมินช่วยปรับความไวต่ออินซูลิน หมายความว่าร่างกายจะใช้อินซูลินได้ดีขึ้นคล้ายกับการลับกุญแจเก่าให้คมอีกครั้งยิ่งอายุมากขึ้นหลายคนมีภาวะดื้อต่ออินซูลินซึ่งร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้แย่ลงส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงอ่อนเพลียน้ำหนักขึ้นและอาจมีโรคร้ายแรงตามมา แต่งานวิจัยจากสถาบันสุขภาพชาติสหรัฐพบว่าการทานเคอร์คูมินต่อเนื่องช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับยาเบาหวานชนิดอ่อนและสิ่งที่ต้องทำมีแค่หยิบมือเดียวคุณสมพรอายุ หกสิบเจ็ด ปีซึ่งป่วยเบาหวานชนิดที่สองมาหลายปีตัดสินใจลองทำตามหลังปรึกษาแพทย์ เธอไม่เปลี่ยนอาหารอะไรเลยแค่เติมขมิ้นเล็กน้อยลงบนข้าวสวยร้อนวันละครั้งหลังจากไม่กี่เดือนระดับน้ำตาลในเลือดก็คงที่ขึ้นจนคุณสมพรสามารถลดปริมาณยาได้รอยยิ้มของเธอเล่าเรื่องได้หมดเลยวิธีนี้ทำง่ายมาก หลังจากหุงข้าวเสร็จขณะข้าวยังอุ่นๆให้โรยขมิ้นบริสุทธิ์ หนึ่งถึงสอง หยิบมือลงไปคลุกเบาๆแค่นี้ก็พอ ความร้อนจะช่วยให้กลิ่นและรสชาติของขมิ้นออกมาสมบูรณ์เข้ากันดีกับข้าวขาวธรรมดาเริ่มจากน้อยๆก่อนหากยังไม่ชินแล้วค่อยเพิ่มทีละนิดเมื่อเริ่มชอบอย่าลืมเลือกขมิ้นผงบริสุทธิ์ไม่ใช่ผงแกงกะหรี่ เพราะผงแกงกะหรี่มักมีขมิ้นนิดเดียวและมักผสมเกลือกับเครื่องเทศอื่น ที่อาจทำให้ท้องเสียถ้าทานเยอะนอกจากนี้หากคุณมีปัญหานิ่วในถุงน้ำดีหรือกินยาบางชนิดควรปรึกษาหมอก่อนทานขมิ้นสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยนี่คือกิจวัตรเล็กๆที่เปี่ยมพลังและดีต่อสุขภาพ และยังเชื่อมโยงคุณกับภูมิปัญญาสุขภาพโบราณของคนไทยและตอนนี้เราจะไปสู่เคล็ดลับสุดท้าย ที่ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยแต่ใช้เทคนิคเย็นและอุ่นข้าวใหม่ซึ่งดีต่อสุขภาพลำไส้มากกว่าที่คุณคิดเคล็ดลับแสนง่ายแต่วิทยาศาสตร์เบื้องหลังนั้นยอดเยี่ยมจริง ฮ่าฮ่า เทคนิคคือปล่อยให้ข้าวเย็นก่อนแล้ว ค่อยอุ่นใหม่ ใช้แล้ว ไม่ต้องใส่ส่วนผสมเพิ่มเลยแค่ปล่อยข้าวเย็นหลังหุงแล้ว ค่อยอุ่นกินแบบเบาๆฟังดูง่ายใช่ไหม แต่นี่คือวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง เพราะข้าวที่เย็นตัวจะเปลี่ยนแป้งธรรมดาเป็นแป้งทนการย่อย แป้งแบบนี้ต่างจากแป้งทั่วไปที่ย่อยง่าย และเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแป้งทนการย่อยจะไม่แตกตัวที่ลำไส้เล็กแต่เดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ เพื่อเป็นอาหาร ให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้ ผลที่ได้คือระบบขับถ่ายดีขึ้นลดการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกัน ราวกับให้ลำไส้นวดเบาๆจากข้างในแถม ช่วยลดน้ำตาลหลังมื้ออาหารกระตุ้นระบบขับถ่าย และปรับการใช้อินซูลินให้ดีขึ้นสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาน้ำตาลท้องผูกหรือแน่นท้องวิธีนี้เปลี่ยนชีวิตได้จริง ดิฉันเคยดูแลคุณประวิทย์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งปวดท้องและท้องผูกเรื้อรังมาหลายปียาก็ช่วยได้นิดเดียว แต่ไม่เคยสบายจริงจนเขาลองปล่อยข้าวเย็นแล้วอุ่นใหม่ ก่อนกินหลังไม่กี่สัปดาห์ระบบย่อยดีขึ้นแบบเห็นผลทันตา เขารู้สึกเบาสบายระบบขับถ่ายดีขึ้น ในที่สุดก็ใช้ชีวิตอย่างสบายใจแล้ว ต้องทำยังไง หลังหุงข้าวเปิดฝาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว จะกินเลย หรือนำไปแช่เย็นแล้วอุ่นใหม่ ในวันถัดไปก็ได้เวลาจะกินแค่อุ่นจนร้อนอย่าทิ้งไว้นานเกิน โดยเฉพาะหน้าร้อนข้าวที่ทิ้งไว้นานเสี่ยงต่อการเกิดแบคทีเรีย ดังนั้นถ้ากินไม่หมดให้แช่เย็นทันที และกินให้หมดใน หนึ่งถึงสอง วันเคล็ดลับเล็กน้อย แต่ให้ผลลึกซึ้งสุขภาพลำไส้ดีขึ้นน้ำตาลคุมง่าย และความรู้สึกสมดุลภายในที่คนวัยเกษียณโหยหาลองคิดดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนได้เห็นมุมใหม่ๆของข้าวที่เราเคยกินกันทุกวันนะคะใครจะคิดว่าแค่ข้าวถ้วยเดิมเพียงเติมธัญพืชเล็กน้อยเติมเครื่องเทศสีทองนิดเดียวหรือปรับวิธีหุงข้าวนิดหน่อยก็สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของเราได้มากขนาดนี้ แล้วคุณล่ะคะจากวิดีโอนี้คุณได้เรียนรู้อะไรที่สำคัญที่สุดบ้าง ลองพิมพ์บอกเราใต้คลิปนี้หน่อยนะคะว่าหนึ่งสิ่งที่คุณจะเริ่มทำทันทีหลังจากดูวิดีโอนี้คืออะไรไม่ว่าจะเป็นการลองเติมข้าวโอ๊ตลงไปในข้าวการโรยขมิ้นผงเพิ่มความหอมและประโยชน์หรือจะลองปล่อยข้าวเย็นแล้วอุ่นใหม่เพื่อให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น ความคิดเห็นของคุณอาจช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมคนอื่นๆที่กำลังมองหาวิธีง่ายๆดูแลสุขภาพตัวเองในวัยเกษียณนี้ค่ะเพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองเริ่มได้ง่ายๆจากสิ่งที่เรากินในทุกวัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดสาระดีๆสำหรับวัยเกษียณแบบนี้อีกค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ